คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ครั้งนี้ตำรวจสภ.เขาพนมจังหวัดกระบี่รับแจ้งว่าคือครอบครัวนี้ข้างหลังอุ้มเด็กอยู่ด้วยแล้วปรากฏว่ามือปืนมันแอบส่องมาทางมุมมืดนะฮะปรากฏว่าไปเจอคุณโกวิทซึ่งเขาเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตถูกไหมเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณโกวิทเนี่ยแกโดนยิงเนี่ยนะฮะเห็นบอกเป็นพรุนเลยเพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นลูกปลายด้วยถูกไหมฮะตอนที่ไปเจอแกเนี่ยแกเองเนี่ยถูกยิงเข้าที่แขนที่ลำคอเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมือคนตายไม่แน่ใจมีภาพอินเสิร์ตมือเข้ามาสักนิดไหมมือคนตายกำจุกนมของเด็กอ่อนอยู่หนึ่งอันคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเขากำลังชงนมใช่ไหมเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชงนมให้ใครครับ
จะชงนมให้กับหลานอายุ เก้า เดือนค่ะกำลังลงมาต้มต้มน้ำจะล้างขวดนม
โอ้ยตายแล้ว
แล้วก็มีการชงนมให้
นี่
ปรากฏลงมาจากขนำปั๊บ โดนดักยิงซุ่มยิงมาจากหลังขนำ
คืออย่างนี้
โดนไปสิบสาม แผล
คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเรื่องนี่ฮะอันนี้การน้ำที่เขาจะมาต้มนมให้หลาน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วจุกนมยังกำอยู่ในมือเลยคุณผู้ชมฮะเด็กเก้าเดือนน่ะเอาเปิดภาพเต็มจอเลยก็ได้นะฮะเพราะล่าสุดวันนี้เดี๋ยวขอเปิดสักนิดหนึ่งมันจะมีภาพตอนที่ตำรวจอ่ะเขาเอาเครื่องตรวจจับโลหะใช่ไหมเข้าไปสแกนในที่เกิดเหตุคือวันนี้ทางด้านของผู้กำกับสภ.เขาพนมนะฮะได้มีการประชุมหารือแล้วก็บอกว่าจากจุดเกิดเหตุเองเนี่ยคุณผู้ชมครับคือมันจะมีภาพที่เขาเข้าไปจำลองเหตุการณ์เพราะว่าวันนี้ชุดสืบลงไปที่ขนำสวนยางหาหลักฐานและจำลองเหตุการณ์ลักษณะของคนร้ายเชื่อว่าคนร้ายซุ่มยิงมาจากด้านหลังนี่นี่ฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเข้าใจว่าทางด้านคนตายหันหลังกำลังชงการน้ำร้อนแล้วก็เลยเกิดเรื่องขึ้นประเด็นก็คือเจ้าหน้าที่พอถอเขาลงไปทำยังไงบ้างจุดไหนอะเมย์อันนี้ทำอะไร
เอ่อ ก็คือที่เกิดเหตุค่ะ ทางด้านของพอถอนะคะเขามีการวิธีวัดกระสุนค่ะ โดยใช้เส้นด้ายลากจากหลังขนำหลังคาไปจนถึงต้นยางสามต้นเมื่อสักครู่เนี่ยที่มีรอยกระสุนอยู่
อืม
เพราะว่าเหมือนกระสุนเนี่ยยิงมาจากด้านหลัง
เขาจะหาวิถีใช่ไหม
ใช่ว่ามาจากตรงไหน
ปกติ ถ้ายิงใส่รถเนี่ยมันจะมีไอ้แท่งเหล็กผมก็ไม่รู้ภาษาเขาเรียกอะไรนะที่จะเหมือนกับว่ากระสุนเข้าเอียงซ้ายเอียงมุมไงแต่อันนี้เข้าใจว่าคงจะใช้ระดับว่าจะยิงยังไง
ค่ะ ใช่ก็คือลากจากบริเวณต้นยางพาราที่อยู่หลังขนำสามเมตรเนี่ยไปที่บนหลังคาเพราะว่ามันมีกระสุน
อืม
ทะลุที่บริเวณหลังคา
นี่เดี๋ยวให้ดูคู่กับข้อมูลที่เขาทำเพจมาให้ดูหน่อยแสดงว่ามันยิงมุมสูงเหรอนี่เนี่ยเห็นไหมฮะรอยบากที่ต้นยาง
เนี่ยค่ะ คือ ใช่
เนี่ยเนี่ย
คือสันนิษฐานว่าน่าจะยิงจากที่บริเวณต้นที่บริเวณเอ่อเนี่ยยางสวนยางพาราตรงนี้ที่ที่วัดไป
อ๋อนี่ยิงอย่างนี้เลยใช่ไหม
แล้วกระสุนเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่ไปเข้าบนหลังคาแล้วปรากฏว่ากระเด็นไปฝังอยู่ที่ต้นยางด้วยเพราะวันนี้ตำรวจเนี่ยต้องไปขูดต้นยางพาราเพื่อจะคีบลูกกระสุนออกมาเนี่ยค่ะไปขูดต้นยางพาราเพื่อจะคีบลูกกระสุนที่ฝัง
อืม ไหนฮะ นี่โอ้นี่นี่
ที่ฝังอยู่ในต้นยางพารามีสามลูกด้วยกันนะคะ
โอ้โห แสดงว่ามันยิงจากเขาเรียกอะไรยืนยิงระยะไกลแล้วก็ใช้ปืนยิงส่องแบบมุมสูงเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้คู่กับภาพเมื่อกี้ที่ตำรวจขึงเส้นเส้นเชือกหน่อยได้ไหมที่เมื่อกี้ขึงเส้นเชือกและแทนสายตาตำรวจที่เส้นเชือกมันพุ่งไปที่หลังคาเอาเปิดขึ้นมาเป็นสองจอได้ไหมนี่
ใช่ ใช่
และยังไงเมนี่วัดละเอียดมาก
ใช่วัดละเอียดมากค่ะ
ขนาดเหตุการณ์เกิดขึ้นในป่าในเขานะนี่ต้องชมใช่ไหมเขาพนม
ใช่ค่ะ
เนี่ยเราก็ไม่อยากชมบ่อยนะฮะเมื่อกี้ก็ชมรัตนาธิเบศร์สุดท้ายก็หลุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ชมเขาพนมหน่อยก็ทุ่มเทเหลือเกิน
ใช่ ซึ่งลักษณะของการตรวจวิถีกระสุนนะคะเห็นว่าเป็นการยิงแฉลบหลังคาขนำของผู้ตายแล้วไปโดนต้นยางพาราสามต้นก็เจอเศษทองแดงของอาวุธปืนลูกซองขนาด ห้าจุดห้าหก ทำให้เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายเบื้องต้นต้องใช้อาวุธปืนมากกว่าหนึ่งกระบอกและคนร้ายที่ก่อเหตุอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนค่ะ
คืออ๋อเพราะว่าลักษณะกระสุนที่เขาเจอคุณผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
เห็นบอกว่ามันน่าจะมีสองแบบถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีสองแบบคำถามคือคนร้ายมันมีกี่คนกันแน่
ค่ะ อืม
ล่าสุดวันนี้เดี๋ยวมันจะมีวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอเปิดวงจรปิดหน่อยตอนกู้ภัยมาใช่ไหมครับเมย์
ใช่หลังจากเกิดเหตุค่ะแล้วก็ทราบว่าเกิดมีการยิงคนเกิดขึ้นแล้วนะคะตอนห้าทุ่มครึ่งของวันที่สี่มีนาคมเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าไปนำร่างของคุณโกวิทหรือว่าคุณแปะผู้ตายออกจากจุดเกิดเหตุค่ะ
ล่าสุดเนี่ยขอเปิดเสียงภรรยาของคนตายหน่อยนะครับคุณพรทิพย์และเดี๋ยวให้ดูภาพตอนตำรวจเขาเข้าเก็บหลักฐานปรากฏคุณพรทิพย์เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นคนตายกำลังทำความสะอาดขวดนมให้หลานสาวเก้าเดือนส่วนตัวเองเนี่ยอุ้มหลานอยู่บนขนำจากนั้นได้ยินเสียงปืนจากด้านหลังวิ่งกลับไปดูก็คือสามีโดนยิงแล้วคุณผู้ชมฮะเห็นบอกตอนนั้นเนี่ยพยายามจะอุ้มตัวสามีด้วยใช่ไหมเอาไปส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าเอ่อเขาเรียกอะไรเลือดออกเยอะเห็นบอกว่าลื่นด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยคาดว่าคนร้ายน่าจะใช้ปืนสั้นยิงใส่ทางด้านของคนตายหลายนัดแล้วหนีนี่ฮะเดี๋ยวมีเสียงภรรยานะครับลองฟังดูหน่อยฮะ
ค่ะ
มองไม่ทุกเลยค่ะ มัน
ก็คือเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ปีก็ไม่ค่อยเร็วนี่ตอนนี้
อืม
ตอนนั้นเรายังอุ้มหลานอยู่ไหมพี่
ปูมอยู่ค่ะ
อยู่ตรงนั่งอยู่ตรงหน้าแคร่
อืม
ขาขาปูมอยู่หน้าเคลค่ะ
ครับ
เขายิงมาทางด้านหน้าหรือด้านหลังบ้านพี่
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ยินอ่ะ
เออ
ไม่ได้ยินข้าวเจยเที่ยงว่าเที่ยง
อืม
หนึ่งว่าเที่ยงหลุดประตัด
อืม
อืม
ค่ะ
คือมียิงขู่มาก่อนไหมหรือว่ายิงมาเลย
ยิงมาเลยค่ะ
ยิงมาเลย
ค่ะ
แล้วเขาล้มเลยไหมครับ
ตอน
ก็เขาลมไปเลยอ่ะ
ล้มนัดที่เท่าไหร่
ค่ะก็ปีก็วิ่งเข้ากันน้ำ
อืม
อืมวิ่งไปหลบ
ค่ะ
ตอนนั้นตอน
วิ่งโกดล้านไปแต่ว่าปีโค้ยแต่นี่นะปีไม่ไหวเร็ว
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้หลังจากเกิดเรื่องนะครับตำรวจเขาไปยึดปืนของพ่อตานะครับของคุณสมศักดิ์เนี่ยนะฮะมาตรวจสอบพ่อตาก็คือลุงพงนิดเดี๋ยวลองดูอาวุธปืนสักนิดนึงอ๋อเพราะกระสุนเขาบอกว่าสงสัยว่ามันมีสองขนาด
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าก็เลยไปยึดปืนมาตรวจสอบเนี่ยนะครับก็คือปืนลูกโม่กับปืนลูกซองซึ่งทางด้านบ้านพักของพ่อตาพงนิดอยู่ปากทางเข้าขนำของคนตายครับเราได้ถามพ่อตาพงนิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นพ่อตาบอกว่าลูกเขยของผมเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกว่าในแป๊ะถูกยิงตายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยก็เลยขึ้นไปดูครับผู้ชมฮะแล้วก็พบว่าเขาถูกยิงจริงๆซึ่งในแป๊ะคนตายนั้นเป็นคนที่ไม่มีอะไรพูดจาเนี่ยก็ไม่ก้าวร้าวเป็นคนดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือคำถามคืออ้าวแล้วใครฆ่าล่ะถ้าคนดี
เออ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาเลยตั้งปมเอาไว้เนี่ยนะฮะประมาณ สามสี่ ปมขณะเดียวกันขอยืนยันว่าในส่วนของคุณพงนิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอ่อบอกว่าตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนตายนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ
เพราะว่าเหมือนเหมือนกับว่าคนตายเนี่ยถูกชวนจากทางด้านของคู่เขยก็คือลูกของคุณพงนิตก็คือสมศักดิ์เนี่ยมาอยู่ที่นี่มาช่วยกันทำกรีดยางพาราได้แค่ไม่กี่เดือนแค่นั้นเองแล้วเขาก็เลยเหมือนแล้วบ้านเนี่ยก็อยู่ห่างกันไม่ไกลด้วย
อ่ะ
เขาก็ตามมาได้ปะนั้นเนี่ยบนพื้นที่เขาผม ก็ตามมาอยู่กับผมมาได้ปะนั้นซึ่งก็กินข้าวเสร็จตามไฟเลยแล้วกินข้าวแต่ว่าเรา เคเคเจ็ดโมงเลยนะว่าท่านนะ
อืมอืม
ซึ่งก็ให้ต่างสี่ร้อยเลยแต่ก็มารับบาน
อืม
ถึงก็อยู่ สัก เป็น ชั่วโมงไงนะว่าถึงก็ลูกเคยมันขึ้นไปบอกผมถึงก็
อืมอ๋อเหมือนก่อนแกเสียเนี่ยแกอยู่กับพ่อ
ครับครับกินข้าวอยู่บ้านอยู่ที่น้ำผมนู่นแหละไปได้ก็มาถึงก็มีเด็กอยู่คนหนึ่งกัน
อ่า อืมแกเนี่ยมารับจ้างอยู่แถวนี้เหรอคะ
เออเคยมาตัดย่างของของน้องผมมันเลยถึงก็คือหลังจากตัดย่างคือว่ามีงานเสริมไหมปะนั้นเนี่ยก็ทำได้ประทำไปเอาปืนครับ
ทำไมถึงแกถึงเอาปืนเราไปอ่ะพ่อ
ผมก็ไม่ใช่รู้บางทีเขาคิดว่า เราทำมึงยิงมึง
แล้วส่วนตัวล่ะที่ผ่านมาเคยมีปัญหาอะไรกับพี่ผู้ตายบ้างไหม
ไม่เคยมีบอกผมเพิ่งรู้จักก็มาอยู่
นี่ครับเพราะฉะนั้นตัวทางด้านของพ่อตาใช่ไหมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้ทะเลาะอะไรกับคนตายอ้าวทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอการพิสูจน์จากตำรวจนะครับใครคือมือปืน
ค่ะ